มันหมุดลงมา เงาสอบไหม
หกเท่า
เร็ว เฮ้ เห็นปะ ที่แตกอ่ะที่แตกอ่ะ
โห
ไปเขาไปดูไหม
ได้ยินบ่
ดึงไหมดึงไหม
ไอ้หยัง
ไป มันหุกลงอ่ะ
ยังก็ ที่สนามตะกร้อ
ลงแล้ว
68ฮะ โอ้นักมวยมาแล้วเว้ยข้างหลังนักมวย
เบิดไปสอง
เบิดนิดแล้วเบิดทุกบาทเหรอเยี่ยงเขาเนี่ย
ยืม
แย่
ยืมตังค์ด้วยมาดิยืมตังค์กินข้าวด้วยหมด ซื้อหมด
สองเสีย
ซื้อหมด12,000 ซื้อหมด12,000งวดก้อนหมด16,000
แย่
ยังเคยออกเก้าหาตัว เพื่อน้ำหนัก
บ่ใกล้แล้ว01มันสิใกล้ยังไง นี่ได้ตัวเดียวซื้อตัวเดียวเลย
ซื้อ01 52ใบ
มันออกหมายเลขเรือดำน้
มันมาบีบแต่อีกแล้ว
ำไอ้เพิ่นมาว่านนี่
ไอ้
มาเล่น
เอาครับมาชม
คือยังพวกเขาเล่นกัน
เทพโยนะครับ เทพโยกับ หลวงพี่ป้างนะครับพม่าเอ้ยขออภัยปะทะพม่าปลอมนะครับฝั่งนี้เป็นพม่าเมืองสุรินทร์นะครับ เอาครับฝั่งนี้นำทีมโดยโนตบางว่า กับ พม่า สุรินทร์ ตัวกลางชื่ออะไร คนกลาง อะไรนะ พ
พงวัดประดู
พงสายห้าใช่ไหม
พงวัดประดู
อ๋อพงวัดประดู พงวัดประดูไม่ใช่พงสายห้านะโอเคบอแมนครับ พงวัดประดูวันนะครับแถวแถวท่าพระนะครับ แล้วก็อีกคนก็ฉายาพม่าปลอมนะครับรองเท้าไม่ใส่นะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์ โนตพญาใส่เสื้อ อะไรปากข้างหนังว่าอะไรนะอ่านว่าไง
พลานชัย
พรานชัยเสีย
FC พลานชัย FC
เอาครับเตะพรานชัยตรงไหนวะ
101
ปาดเหรอ
เย็ดบ้านทุกคน
อ๋ออยู่ร้อยเอ็ดเหรอ พลานชัยนะ
ใช่101
อ๋อเป็นอำเภอพลานชัยนะครับ
พลานชัยนี่แหละ
ครับร้อยเอ็ดครับ
ตัวจังหวัดไงเลย
นี่ครับเบอร์5ครับเจ้าโนตฉายาโนตมหาแต่ว่ามหาไม่มา
เอ101นี่แหละอยู่นี่แหละพลานชัยเอ101
ไม่มา สวัสดี196ท่านนะครับ หลวงพี่ป้างวันนี้มายืนคู่กับสายง่วงนะครับยืนคู่กันนะครับ เทพโยก็สายเหลืองสายง่วงหลวงพี่ป้างก็สายง่วงครับเจอง่วงเจอง่วงวันนี้มาประชันกันนะครับ เอาครับฝั่งนี้โนตฉายาโนตมหาเสิร์ฟไปหลวงพี่ป้างเอาครับยกมาเทพโยรอเตะแล้วครับเตะไม่ได้ครับลูกนี้ครับโอ้โหมัน บอกไปทางนี้ไปทางนี้นะครับเทพโยบอก โอ้ยกไม่เข้าจุดนะครับแกบอกว่ายกออกมาทางนี้จะเตะจะฟาด หลวงพี่ป้างตัวนี้
สั้นแบกมันสั้นบ่เป็นนี่
ตามหลังแล้ว เอาขออภัยครับ8-8ครับเอาโน้ตมาหาเสิร์ฟยังไงหลวงพี่ป้างต้องยกรอเตะแล้วครับเตะแล้วครับเตะแล้วครับเรียบร้อยครับลูกเก่ง เตะเต็มรอบนะครับเทพโย วันนี้แกฟิตมากนะครับทักทายชาวไต้หวันนะครับ ครับสมชิดนะครับโอเคครับแป๊บเดียว234ท่านขอบคุณนะครับ มาชมสายง่วงอยู่ด้วยกันเอาครับยังไงครับเปิดสาขาง่วงเทพโยบอกเปิดสาขาง่วงอยู่ตรงไหนครับสาขาง่วงแต่ก็มีด้วยเหรอสาขาง่วง ครับมีแต่สาขาอย่างอื่นนะครับ เอาครับมาดูเกมตอนนี้ตะกร้ออะไรครับ8-8อยู่นะครับเอาเกมจบที่เกม12แต้มไม่มีดิวนะครับ เอาครับมาดูเจ้าโน้ตครับฉายาโน้ตอมรชัยเมื่อก่อนครับ เอาครับ เมื่อก่อนยืนคู่กับยาวอมรชัยนะครับเตะลูกนี้ขากล้องพัง เอเค โทรศัพท์ไม่เป็นไรครับโทรศัพท์เครื่องแพงผมอยู่ข้างใน เอาเครื่องถูก ไลฟ์สดไปก่อน เอายังไงครับป่าลูกนี้เป็นแต้มหรือเปล่า
บ่ต้องฟัง
เด้อบ่ต้องไปฟังผู้ใดเมียเขาว่า
นี่เขาบอกว่า บ่ต้องฟังผู้ใด
อย่าไปฟังผู้ใด
เมียใครอ่ะเมียใครอ่ะ
เมียวง
<laughs> เมียพม่าเหรอ
เมียวง
ฮะอ๋อพงเมียพงครับเมียพงครับขออภัยเขาจะด่าแอดมินครับ เอาครับยังไงครับเมียพงครับ พงยืนกลางครับไม่ใช่พงสายห้านะครับผ้าโพกหัวผมว่านึกว่าฤาษี นี่ครับ พงไม่ใช่พงสายห้าพงวัดประดูเมียมาคุม เมียมาคุมครับ พม่าก็ไม่ใส่รองเท้า เป็นตัวเหยียบมาดูสายง่วงครับเสิร์ฟมาครับเทพเสิร์ฟมาเอาโน้ตเปิดเอาครับพงเข้าไปพม่าครับพม่าลูกนี้โอ้โห พม่าสุรินทร์นะครับ พม่าปลอมนะครับปกติเป็นไม่ใช่พม่านะครับฉายานะครับเป็นคนไทยนะครับอยู่สุรินทร์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ
ป้าวงผมนึกว่า
สงสารนะแจ้ครับเกือบ10เหลือบอกไม่เหลือแล้วครับหมดครับสงสัยเดินกลับบ้านลูกนี้เทพครับเอ้ยโอ้ลูกนี้เตะครับไปดาวอังคารครับ ลูกนี้ติดปลายเท้านะครับลูกมันเลยเบิร์ดนะครับ โอ้ดีนะหลบทันนะครับ โอ้ไม่งั้นครับเบ้าตาครับแอดมินครับ เย็ดเค โอ้ เอา9-8นะครับต่อ 3-2ให้หน่อยเร็ว
มือมันกดมันแข็งเนี่ย 3 2 3 2
ต่อป่าตรงนี้เอาครับเจียวได้ครับพงเจียวลูกที่หยอดเรียบร้อยไหมหลวงพี่ป้างตัดรองเท้าขึ้นเอาครับยังไงครับเต็มรอบครับเรียบร้อย
3 2 3 2 3 2 3 2
เขาบอกว่านักแก้เกือบกันเหลือบ่ล่ะ
ไม่เหลือครับโค้ชอย่าบังครับโค้ชขอบคุณครับโค้ชขอบคุณครับ เอาครับมาดูมันๆครับมันๆท้ายเกม ฝั่งนู้นเป็นสายง่วงนะครับเทพโย ยืนคู่กับหลวงพี่ป้างสาธรฉายา มาในชุดเก่งครับสีส้มๆเอาครับหยอดที่ไหนครับเอาครับพม่าเปิดเอาพงแย่งกันยกครับลูกนี้ปาดนรกครับ โอ้โหพม่านี่ปาดดีนะครับ
ทั้งน้ำ
โน้ตนี่ครับโน้ตบางว่านะครับนำอยู่9-8นะครับเจม12แต้มไม่มีเดียวนะครับอ่ะสวัสดีขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับท่านที่เข้ามารับชม341ท่านโจพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดมินเลยนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวแอดมินเลยนะไม่ต้องต่อนะ อะไรกิน4แพ้4เซตแล้วเย็ดเช่ แพ้โจแล้วเชื่อดิตอนนี้สู้โจไม่ได้เตะเลยครับตรงนี้ครับเอาเกี่ยวครับไม่ตายครับไม่ตายไม่ตายยกล้นเปิดเอาครับ1-2เย็ดเข้มาแล้วครับตรงนี้ครับเอาโอ้โหปาดไม่ข้าม โอ้เทพน้ำลายปาดไม่ข้าม
มันบ่ฮู้เวียดเจ้าของคือว่า
โอ้แต่ก็ครับ ลูกขี่เน็ตปาดไม่ข้ามได้ไงครับ
มันบ่ฮู้เวียดเจ้าของ
ตายครับเทพโยครับใส่เหลือแต่เกิบนะครับ ผมว่าเสร็จแน่นอนนะครับ เสร็จแน่นอนครับดูทรงแล้วเพราะว่าสกอร์ห่าง2แต้ม จะกลับคืนมาสู่เกมยากมากครับเพราะว่าฝั่งนี้ยืน3นะครับเอาครับโน้ตครับ โน้ตบางว่าหรือว่าโน้ตประดูเสือไปหลวงพี่ป้างยกเข้ามาเอาโค้ชจะบังอันนี้ถีบครับตรงนี้ โอ้โห โค้ชอย่าบังขอบคุณมากครับโค้ช โอเคโอเค โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้ผู้ชมทางบ้านดูด้วยเอาครับ300กว่าท่านยังไงครับลูกนี้ขี่หัวนัดถีบลูกนี้ครับ โอ้โห
2 2 2 2
เอาครับ
2
โน้ตเสิร์ฟนะครับเอาครับสาขาง่วงครับ เอาครับยังไงครับโน้ต เจาะไปครับ เจ้าเทพเปิดยังไงไม่เปิดครับลูกมันออก
สามอันตรายครับมัน
นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับก็มารับชมนะครับ อันนี้อะไรนะครับเสื้อเหลืองสอนข้าง สนามดีไหมครับศักดิ์สิงห์ทอง
2 2 2
หลบหน่อยครับคุณพี่จ๋าขอบคุณครับ ขอบคุณครับทางบ้านเขาดูอยู่โอเค เอายังไงครับหลวงพี่เทพครับเทพครับลูกเก่ง โอเคนะครับเดี๋ยวเขาหลบให้แล้วครับบอกแล้วครับ ขอบคุณมากครับไม่เป็นไร เอาครับยังไงครับหลวงพี่เสิร์ฟมาครับ8-10โน้ตยกเอาครับพม่าครับพม่าเอาเกี่ยวโอ้หลวงพี่ป้าเกี่ยวโอ้โหตามไม่ทัน โอ้โห โค้ชครับนี่ครับโค้ชครับ
ซ้ำกันแล้ว
เอาโค้ชหญิงครับโค้ชหญิงครับเสือเหลืองครับนี่ครับมาจากมาเลเซียครับนี่ครับเสือเหลืองมาจากมาเลเซีย เสิร์ฟไม่ข้ามครับไปบอกให้เสิร์ฟใส่เน็ตครับโค้ชอะไร โอ้
บอกให้ดึง
โค้ชเล่นฝั่งนี้ไป500ผมเห็นแล้วไม่ผ่านสายตาแอดมินแบ่งด้วยแบ่งแอดมินด้วยนะ เอาละ โอเคโอเคเมื่อวานก็ได้นะเมื่อวานลอง53อ่ะ ไม่ผ่านแอดมินอ่ะเอ็ก
เอ็กซเรย์เบิดแล้ว
เอาครับ เอาจะโน้ต เอาครับโน้ตเสิร์ฟนะครับ พลานชัยครับจากเมืองอะไรนะ101ใช่ไหม
พลาน101
101ครับผมอยู่บุรีรัมย์ผมไม่รู้หรอกครับ101อยู่อำเภออะไรเอาครับพลานชัยครับเจ้าแบงก์ก็ยังไม่รู้เลยลูกนี้ยอดอก
โอ้โห
พลานชัยรู้ไหม ไม่รู้แบงก์ยังไม่รู้เลยแบงก์เกิดกรุงเทพ
พระฤาษีโดนแล้ว
<laughs> เฮดเจ เอาครับ
แต่ก็โดนพระฤาษี
เอาครับ
โดน
มาครับผ้าพวกหัวไม่ลายมีไหมทำไมชอบลายฤาษียังไงป่าลูกนี้เกี่ยวครับเกี่ยวโอ้โห ฝั่งนี้ยืน3นะครับเสียเปรียบนะครับ ยืน3นะครับ400กว่าท่านครับขอบคุณนะครับ มาชมน้ำลายเทพโยนะครับแป๊บเดียวครับเอาครับยังไงครับโน้ตบางว่าเสิร์ฟ โน้ตฉายาหลายฉายาครับวัดประดูเอาครับหลวงพี่ชงมาหน้าเน็ตลูกนี้ไปหยอดทำไมโอ้โหลูกนี้เกี่ยวติดไม่อยู่ เจ้าโน้ตเสียดายนะครับทักทายเสียนิวนะครับอนุบาลฝันหวานนะครับ เอาครับ ตู้เจ็บเยอะไหมครับอันนี้ไม่ทราบนะครับตู้เขาบอกรถ ล้มจริงหรือเปล่าครับตู้เพชรเกษม ตู้ ATM เอาครับ เอาครับยังไงครับ
บ้าแล้วเนี่ย
อยู่เหรอ
นั่นไงมันนับอยู่เลย
อ๋อตู้มันเป็นเหลี่ยมหรือเปล่าถ้าเหลี่ยมไม่ใสมันบอกเก็บเข่านะ ต้องไปถามไม่น่าจะล้มนะครับผมว่าไม่ล้มหรอกครับ
ล้มบ้านไหนเป็นใหญ่
แอดมินชนะไหมครับแอดมินในที่2ครับเสียโจ้อ่อยไว้ก่อนครับราคาไม่ถึงครับ <laughs> หมดแล้วครับ หมดไป4เซตแล้วครับขอเปลี่ยนเหลี่ยมบ้างดิครับ
ก็เลี้ยงข้าวแอดมินเนี่ยก็ว่า
ครับ เปลี่ยนเหลี่ยมบ้างดิครับพรุ่งนี้ขอข้ามคนเดียวนะอย่าข้าม2นะ ล็อกเหลี่ยมให้แอดมินสู้บ้างดิตอนนี้แอดมินขาลงนะครับ แต่อยากเล่นเพื่อความสนุกเฮฮานะครับ แอดมินเป็นลมไหมครับ ไม่เป็นนะครับ เสียนิวครับแต่ว่าสู้ไม่ได้ครับไม่ได้ ซ้อมตะกร้อเลยครับไม่มีสภาพ มีแค่ใจเท่านั้นนะครับที่จะลงไปเตะนะครับ
แม่งมีเหลี่ยมแล้ววันนี้
แต่ก็ลากไม่เข้าเน็ตลากไปก็ตีไม่ตายนะครับ เอาครับ เทพเสือมาครับเอ้ยปล่อยบอกให้ปล่อยครับพม่าตีหัวลูกนี้โอ้โห โอ้หัวดีมากครับพม่าสุรินทร์ เอาครับพม่าสุรินทร์นะครับนี่ครับทีมงานวัดประดู่นะครับมาทุกวันนะครับนำโดยเจ้าเบิร์ตเอ้ยไม่ใช่เจ้าโน้ตนะครับโน้ตนะครับโน้ตก็สูงยาวเข่าดีนะครับสมัยก่อนอยู่ที่ประจำอยู่ที่สนามมอนชัย4นะครับ โน้ตเนี่ยครับตัวเตะซันแบ็กนะครับเตะดีนะครับแล้วเตะครึ่งรอบ เอากันยังไงครับหลวงพี่ยกมาเทพโยเต็มรอบหรือเปล่าไปปาดครับลูกนี้ โอ้โหครับขอกดละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้มาไลฟ์สดช้าไปหน่อยนะครับ ประมาณกลางเกมนะครับ แต่ก็ถึงครึ่งทางนะครับผมถึงเปิดไลฟ์สดนะครับขนาด ตอนนี้ก็ยังมีคนเข้ามารับชมอยู่402ท่านขอบคุณครับเอาครับพม่าครับ สกอร์ยังไม่ขึ้นนะครับ สกอร์ก็ยังอยู่10-8นะครับเกม12แต้มไม่มีดิว
กระโดดสูงกินเบา แน่แน่
นี่ครับมาดู
ไม่ไปสั่งแล้ว
เอาครับเจ้าพงครับ ไม่ใช่พงสาย5นะครับพงวัดประดูเอาครับยังไงเสิร์ฟโอ้นานๆเข้ามาเสิร์ฟไม่ได้ครับ เสิร์ฟออกครับแรงเยอะครับเมียบอกว่าเมื่อคืนยังไง โอ้โห <laughs> เมื่อคืนจัดหรือเปล่าสงสัยไม่จัดครับแรงเยอะเอาครับยกเข้าไปพม่าบินครับลูกนี้
นี่ว่า
<laughs> เดี๋ยว นี่เมียมาเชียร์ขอบสนามครับนี่ข้างๆเมียเป็นโค้ชนะครับ เมียเดินขานอกเมียเดินขานอกนี่ครับมาทุกวันครับเอาอะไรนะ โอ้10โดนแล้วไม่ขึ้นให้เขาแซงไปเลยเตะแล้วครับตรงนี้ครับโอ้โดนไข่
โดนแล้ววัน
แตกไข่จุกจุกเอาครับ
อ๋อบอก
ไข่ครับ
เมียวันนี้
ตายแล้วครับเมียไปดูหน่อยบอ อ๋อไอ้อ๋อไอ้ครับขอไฟครับ แล้วใครอ่ะแฟนน่ะ อ๋อ <laughs> นี่ครับโอเคครับนี่แฟนเขาครับนี่ครับแฟนชื่ออะไรนะ แฟนชื่ออะไร ฮะ เขาเป็นนักตะกร้อไหม เดียวไหมเดียวแอดมินไหม เดียวแอดมินไหม
โอ้ยเป็นหากุยมาสัมผัสดีกว่า
ไม่เดียวแอดมินไหม <laughs> เอ้ครับดีแฟนเขาครับคนนี้แฟนเขานะครับไม่ใช่คนนี้นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ
คนนั้นพี่
ใช่พี่ชายครับค่ายเดียวกันครับ ค่ายเดียวกันเอาครับเตะครับเอาครับ เอาครับยังไงครับโอ้ยลูกนี้เป็นเงินลูกนี้ครับ เป็นแต้มครับ
บอกว่าพระฤาษีเป็นพี่
โอ้เป็นแต้ม
หน้าตาคือกัน
อ๋อพี่ชายครับฤาษีพี่ชาย
พระฤาษีเป็นพี่ชาย
อ๋อนี่แฟนคนเสื้อเหลืองครับใส่เสื้อนกโฮกเอ้ยไม่ใช่นกยูง นกยูง นกยูงครับนี่ปากข้างข้างแขนว่าอะไรครับลีโอ น่าจะเตะตะกร้อเก่งนะครับผมดูทรงแล้ว เสิร์ฟไปเขาบอกให้เกมครับเมียบอกให้เกมไปเอาครับเจียมไม่เกมครับเจียมไม่เกมเทพโยเตะเอาโอ้ยช็อตนี้ครับเจียวได้ไงตีลูกนี้เรียบร้อยไหมยังอยู่เทพยังอยู่เทพกัดฟันสู้หัวหยอดเห็น1 2เรียบร้อยบินนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้เหลือแต่เกิบครับเทพโยครับ เทพโยเหลือแต่เกิบนี่ผู้ชนะครับนี่ผู้ชนะครับ โอ้ นี่ครับ
สีไม่เหนียว
พงครับพงวัดประดูนะครับนี่ครับ ผ้าโพกหัวนะครับผ้าโพกหัวลายฤาษีนะครับพงวัดประดูครับนะครับโน้ตบางว่านะครับแล้วก็อีกคนพม่าสุรินทร์นะครับชนะไปนะครับโอ้โหสุดมันนะครับ แมตช์นี้ครับ400สวัสดีครับ480ท่านนะครับ เข้ามารับชมขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยเรียบโดนคอนโด
โอเคครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับมีบรรยากาศสนามเพชรเกษม68นะครับแยก46ค่ำคืนวันนี้นะครับเทพโยหมดครับหมดครับนี่ครับดูหน้าตาครับ หมด นี่หมดครับ เดินสายวันนี้7สนามนะครับผมสัมภาษณ์มาแล้วครับไล่ไปตั้งแต่นู่นแล้วครับสายไหมครับสายไหมแถวรามอินทรานะครับ นี่ครับ หมดจ่ายตังครับ
1,100
หมดจ่ายขานอกก็จ่ายกันครับ เดินครับหมด เทพโย โอนเคแบงครับ โอเคสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ
อยู่กับมันไหม
แทน
อยู่กับมันไหม
บอกว่าเทพโยอีกแล้วฮ่าใช่ครับแกหมดแล้วครับ
ดีกว่า
รับจำนำ มอไซค์บอกเทพโย สนธิแห้มน้อย100 จุดนะครับทักทาย มือกลางของแท้ใช่ครับเหนียวครับ เทพโยทำไมได้ที่สอง ฮะ แต่ก็
ไอ้ผมจับ ขานอกมาตะปังไม่ยอมแบ่งเลย
เหรอทำไมไม่แบ่งอ่ะ
เขาไม่เอาไง
หมด
ถามว่าป้าเอาไหมแต้มนำนั่นน่ะ
หมดครับนี่ครับหมดครับเทพครับ หมดยังตังอ่ะ จ่ายเข้าไป จ่ายเข้าไป
ฮะ ไป
แล้วก็อย่าไปชักดาบจ่ายเข้าไปแพ้ก็จ่ายไปไปจ่ายเขา
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
โอเคครับป้อมมิวสิกบอกว่ากระเป๋าขาดแท้เทพ
ฮะ
อนุรักษ์ บอกว่า
ไว้ก่อน
มือกลางของแท้ใช่ครับเหนียวครับ โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ